หนูอะเพิ่งจบ master ไปเมื่อวาน ต้องขอบคุณค่ายที่เหมือนก็แอบตามใจพวกเรา <laughs> อยู่บ้างเลยที่เหมือนแบบติดตรงไหนบอก พี วี เป็นยังไงบอกอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกก็แอบคิดมากแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบจะมีแบบคน support หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆมันเหนื่อยมากๆตาแดงแล้ว
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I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 
คิว แอนด์ เอ เรื่องอะไรที่ทำให้เสียใจที่สุดแล้วก็ดีใจที่สุดเฮ้ยปกติไม่ค่อยเจอ คิว แอนด์ เอ นี้ในไลฟ์นะ เรื่องที่ดีใจที่สุดเหรอ เอาจริงหนูดีใจหลายเรื่องนะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีแบบดีใจเรื่องไหนเป็นพิเศษนะ แต่ว่าสิ่งที่ดีใจในในเร็วๆนี้ละกันก็อ่า พี วี River ละกันค่ะ รู้สึกดีใจ เพราะว่าเอาจริงๆหนูแอบกระซิบได้ป่ะว่าหนูอ่ะเพิ่งจบ master ไปเมื่อวานนี่แอบกระซิบอย่าไปบอกใครนะ คืออาจจะด้วยความ perfectionist ของหนูด้วยว่าแบบจะไม่ชอบอะไรที่มันแบบ คือมันพลาดแค่จุดเดียวจริงๆแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันไม่ได้พลาดเขาเรียกว่ามันยังอีกจุดหนึ่งมันยังไม่ perfect อะไรเงี้ย เออ แต่ก็ก็ต้องขอบคุณค่ายที่เหมือนก็แอบตามใจพวกเรา <laughs> อยู่บ้างเลยที่เหมือนแบบ ติดตรงไหนบอก พี วี เป็นยังไงบอกอะไรเงี้ย ก็เลยได้มีโอกาสที่แบบอ๋อได้แก้ master เป็นรอบสุดท้ายคือเมื่อวานแล้วก็เป็น final แล้วก็จะส่งแบบ กับคือ พี วี คือ draft ตัดไว้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็แค่แบบอัดแบบยัด master เข้าไปว่ามันตรงไหมกับอ่าสิ่ง พี วี อะไรเงี้ย อย่าง พี วี ก็หลาย draft อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนหนูว่าจะจำได้หนูเล่นอะไรไปบ้างใช่ไหมหนูก็จะแบบแอบวงเล็บแล้วก็ดอกจันไว้ว่าแบบอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย แต่ก็เท่าที่ได้ค่ะตาม footage ที่มีอะไรเงี้ย แต่ก็คิดว่าแบบ น่าจะชอบกันแหละ เอาจริงตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่เหมือนแบบแฟนๆคอย support แล้วก็แบบคอยรอลุ้นเนี่ยเพราะตอนแรกก็แอบแอบคิดมากแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบจะมีแบบคน support หรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่ที่ฟังเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบคือมันไม่ได้มีแค่หนูอะแต่ทุกคนต้องไปรู้ว่าทุกคนต้องไปฟังก่อนเออว่าแบบมันมีทุกคนเว้ยจริงๆ พูดไปน้ำตาจะไหลเหนื่อยมาก คือช่วงนี้มันเหนื่อยมากก็เลยแอบกังวลอะไรเงี้ยแต่ก็ จะพยายามเต็มที่ครับทำเลยค่ะ อืม ตาแดงแล้ว ก็ฝากคือทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆมันเหนื่อยมากๆแต่ก็ ไม่มันเป็นน้ำตาแห่งความแบบ ปลื้มปิติอะเหมือนแบบยัง คือทุกคนเครียดกันมากคือไม่ใช่แค่หนูทุกคนเครียดแล้วก็กังวลอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะก็ฝากพวกเราไว้ด้วยอ่ะแล้วก็ลุ้นมากๆที่จะปล่อยเพลงเลย แล้วก็ฝากวันที่ สิบเอ็ดที่จะเปิดจองบัตรไว้ด้วยค่ะก็สี่รอบจุกๆคือเราต้องต้องลดการแสดงของพวกเราลงเพราะว่าแบบเราทำไม่ไหวจริงๆมันแบบถ้าถ้าเต็ม stream แบบเต็มจริงๆน่าจะแบบสามชั่วโมง up ซึ่งเราไม่มีคือถ้าสามชั่วโมงอาจจะได้แต่จะไม่มีเวลาพักเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากโชว์แล้ว แต่มันเป็นการเหนื่อยที่แบบสนุกอะค่ะมันพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าแบบ เป็นการเหนื่อยที่แบบ เอออยากให้มันทั้งอยากให้มาถึงแล้วก็ยังไม่อยากให้มาถึงอะไรเงี้ย จะรอปั่นวิวกดบัตรขอบคุณก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะก็ไม่รู้ว่าแบบทุกคนจะ support ไหมหรือว่าทุกคนจะ support ไหวไหมอะไรเพราะแบบรายจ่ายเดือนนี้คือเยอะมากสำหรับทุกคนเออก็แอบเห็นเหมือนกันก็แบบแอบ แอบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บ๊ายบายนะครับขอบคุณนะอะไรไม่เป็นไรเรามีบท ไหวขอให้กดทันขอบว่า ก็ฝากทุกอย่างทุกโปรเจกต์ด้วยนะฮะอืม จะสู้ค่ะช่วงนี้เหนื่อยหน่อยแต่ก็อีกสองวีคกว่าก็จะสู้ครับบ๊ายบายกินส้มไหมเราฟังอยู่ได้เลยครับ คิดถึงทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเร็วๆนี้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้เอท Application.